สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ตูน บอดี้สแลมนำเงินส่วนตัวสานฝันสร้างบ้านหลังใหม่ให้หนุ่มน้อยม.1 สืบเนื่องจากที่ก่อนหน้านี้ตูนอธิวราคงมาลัยนักร้องชื่อดัง ได้เอ่ยปากควักเงินช่วยเหลือน้องมาร์ชเด็กชายจากกระพงเอื้อมกิจการดี ด้วยการสานฝันสร้างบ้านหลังใหม่ที่น่าอยู่และอบอุ่น กระทั่งล่าสุดเหมือนว่าความคืบหน้าจะรุดคืบไปมาก เนื่องจากทางเพจโรงเรียนเชียงสาศิลปสถาน ได้ลงคลิปพร้อมกับบรรยายความรู้สึกสุดตื้นตัน ในน้ำใจของนักร้องขาร็อกคุณพ่อลูกหนึ่งว่า รายงานความคืบหน้าบ้านน้องมาร์ชเด็กชายจากกระพงที่ได้รับความเมตตา และได้รับการช่วยเหลือได้รับโอกาสดีๆ ในชีวิตเหมือนคนอื่นๆ จากพี่ตูน บอดี้สแลมพร้อมด้วยคณะทีมงานมูลนิธิ9คนละ9 9เพื่อน้อง ขณะนี้บ้านที่สร้างมีความคืบหน้า 80% แล้ว และเนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ 2565 และวันเด็กแห่งชาติที่จะมาถึงนี้ โรงเรียนเชียงสาศิลปสถานผู้บริหารคณะครูบุคลากร พร้อมด้วยนักเรียนทุกคนขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้ ได้ดลบันดาลให้พี่ตูนพี่ก้อยพร้อมทั้งคณะทีมงาน9คนละ9ทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยวรรณะสุขภละด้วยเทอญขอขอบพระคุณทุกภาคส่วนเป็นอย่างสูง ที่ให้ความช่วยเหลือและให้โอกาสเด็กที่มีฐานะยากจน ได้มีโอกาสศึกษาต่ออย่างเท่าเทียมกัน ขอผลบุญที่ทุกๆท่านได้กระทำจงส่งผลให้ท่านประสบแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานตลอดไป #มูลนิธิ9คนละ9ก้อยตูนก้อยตูนแฟมิลี่เครดิตภาพบางส่วนจากกสศกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของน้ำใจที่ให้โดยตั้งใจของตูน บอดี้สแลมที่มีปณิธานตั้งมั่นว่าจะยืนอยู่เคียงข้างทุกคนด้วยความจริงใจ และมุ่งหวังให้ทุกคนในสังคมได้มีรอยยิ้ม นอกจากนี้น้องมัสยังได้เขียนจดหมายขอบคุณน้ำใจพี่ตูน บอดี้สแลมกับสิ่งที่ไม่คิดไม่ฝันมาก่อนว่าจะได้รับความเมตตา สร้างบ้านใหม่ชีวิตใหม่ให้น้องและครอบครัว อีกทั้งยังได้มอบทุนการศึกษาและรถจักรยานให้อีกด้วยทำให้ตัวน้องมัสรู้สึกได้ว่าตัวเองได้ชีวิตใหม่พร้อมทั้งสัญญาจะตั้งใจเรียนและเป็นคนดีท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ